ตาเลเป มาโลมาโดดา นะตาเลปมาโลมาโดตา เปสิญญาสิคอตา อาตนอจกาตนอ บัดนอนนอเนก็สิญญาตาเลตาสิคอสิญญาระ มอจาอสเกสวะตาหุตาเกตเกบะตบาบะ อาโอเดตา สุบะสบะอุดตาสุทสะทอตาลุกุมิลุกุมา คดคลอ มาโลดาทอเจ้าเกนี่อาสาก็ทอจ้ะ ตอปราดตกาดอตมาโลตมาโดตานอตมีต ปะกอเลตาสิคอสิญญาเลตาปลวูตา มาโลมาโดนี่ตมาโลมาโดตาบะ นอตมีคือตอเด สิญญาตา เรตาตเร มาสเกวะสเกสวะบะ ตาหูตาเกเร โอเดตามาบุมาบา ตาหูเรตาเกเรก็มีก็จะ ปะเมโทสุกรราดีอีนี่ เลกาเลเลปะกอเล อับลืโกโพโก อาเก็บกาเลกมาเกตฮกุคเล อันนี้แบบเม มาโพพะโพยานี่ ตามาพี่มาโลนี่ตมือเล ปะกูปะญอเรญอก็ลากาจิบอก ฮอดตาตมาโลมาโดตาบาตมีเลอะคือเอญอก็ละมีก็ละจับ ก็มีก็จะนี่โอเลตาหูตาเกสเกสวะ ฮัลโหลโดตุปะก็เลการประพฤติปฏิบัติ ฮะ ปาลสิญญาสิขอตา ก็มีก็จะ ที่เราทบาก็มีก็จะพา จาญเลสิญญาช่วย มจะสเกตเกสวะเก ดีสลาติ เกปาลตาสิญญาโตบานี่ เนาะ ปัญญาเล ติสิขอสิญญาตาระเลบาจาญญาเลเดตสิญญาบาติติลทบามจะเกปาลเกนี่ อันนี้ตาสิขอตาสิญญาเดตาเกนี่ก็บาโอสเกรเวดา แล้วก็ความรู้เด ความดีนะตาสิญญาเดตาเก ตาชาเดตาเก ตอเคเนี่ยปะไม่กว่าเรื่องเขาโคกเลอ ถ้าบากว่าเรื่องเขาโคกเลอดอก เพลยไงบ่ปาได้เทศก็จอดเตนี่ ปาละสิข้อสิญญาดาเนระปัญญาชาเนระ ไม่อยากปาละเรเนชาลอ เนี่ยปะก็มาได้เลยจะเลยเลย ปา ชาโอปาเรโอนะ ชาไม่ได้เรวานี่ หลอบลี เมเร นาตาสิข้อสิญญาไม่โตว่าเด โอเสมาจากเดติดดูพระตาดูทอดเด เดเลทอเปรดอจีปา นายก็บาเลสเกรตาเรเดตาชา อันนี้ดอกแกตาชมกุยาดอตึกคาดอ เลตา โตเจอมาเจอดอ ปาคีตามาเจอเลปกะเฮ เฮเลเปดาเด เลทอเปทอ เนบะ โอเซโชเซ อันนี้ปาคีตามาเจอฮอลปากะคือมาเจอตัวเจอมาเจอปะปเมปตาเตเลทอตเปทอบะ นอคอคอดอเน ปากะคืออาตาเตเลทอตเปทอบะ ฮอเดปเซปตาเมเซเมบะ เดปะกโตเจอมาเจอ โตเจอมาเจอดอปากะคือดอ ตาโตเจอมาเจอซาคอซาคอเกตาเล อีช่วยกว่าช่วยเต้าตาโช เลเป้ามุชิกฮะ อันนี้เตาตาโชมุชิกฮะเลเป้า เดตามุตาคือมุชิกฮะ นานาซาซาคือโตเจอมาเจอลอซา ซาคอซาคอ มาตาเตนิญไงเฮเลเรกเตทึ กว่าโคกว่าเค กว่าตา ลอตาเกละกว่าเลละกว่าเลทะ เลอเรเลอบะฮอลตามือตาคือ ตาคือตาบ้านเนโก เดือปะ ตา อุตาโชตาตอเคนี่อโลโดทึ แล้วก็เลิกปัจจุบัน นึกพีดานึกมาดานึกเตดานึกโตดา นึกจุมิชโมตาหูตาแกสเกสวะก็มีก็จะตาตา ตาตอเค ไม่เรนี่ตาสุญญาปาก็เรไปละ ตาตะเค มาดาไม่ได้เรบานี่ ตาสุญญาปานี่ดา หาตะเรดาดบาจี อันนี้ตาโลโดเล ตาตอเคปะก็ละปัจจุบัน โอเคตาละโลโดตุ สุญญาปาตาเรียตาเรียกูเลตาตอเค ตาก็เลดตาเลดเปรด ตาก็ดูดทอดตาเซตาบาสุญญาปา อาก็เลดเปรด ก็ดูดทอดตมอเลนี่ တမေတဲ့ချိုမိုတဲ့ကြပါဘာနနာချိုမိုတာနော် คือโชโมก็มาดินี่ดินี่ มอจะตะพีตมา เมเสเดโชโมขลอ เมเสเดเตขลอ ไม่เด มาลอบานี่ ตุก็ลอตอบาเนาะ โชโมทอแต่ทอวีโชโมทอโชโมทอวีเดปก็บามา แล้วตามาลอกันเนี่ยแกดตาเลยอโลโดตุปะก็ละการกระทำ เนี่ยทฤษฎีเดปฏิบัติ บัดนั้นทฤษฎีก็เตชโมตาดินดินเด็กก็ตะกุลมาก็ตุมาตสีกูดอกก็ดอจี เนี่ยอันนี้แกตาเลปบา ลอชโมแก ตาลอชโมก็ยาดาตคา ตาก็มีก็จะเลโอฮกุกเลยนี่ ก็เวลาเดคอที่คอโล โอเดตา ลอติลอเชเวดาตมีตมีตจ่าตจ่าก็ละมีก็ละจ่า มายาตาก็มีก็จ่าแล้วตาคือทอดาวลอปะคือคอที่คอโลได้ที่บ่ะ ปะเตหาคือคอที่คอโลบะควา เนี่ยตา เลดอเปรดเกเก ตาโลกุมิโลกุมาเกเก ตาก็มีก็จะเนี่ยก็คอที่คอโลโอเดเหตุโอเดผลก็ละมีก็ละจะคือทอเลย ปะเก มาเรทาเกียสุญญาปะความีปะก็มาลอพี่ลอมาเกียควาแต่ไม่ได้เรบะ เนื้อหาคือคอที่คอคือคอโล เนื้อตาคอที่คอโลเม ลอติลอเชเมตุลอทอบาเด อาเกตาเลสปอเวดาเรเวดา ลอพี่เวดาลอมาเวดาบาเวดา ตาเลเปคือเลดอเปรทอคือเซกบะ สุญญาปาคอนี่ เดตาเป้าเตาตาโชปะก็ตกาดตกาเลอตาอุมูมิเชกหา หาคือเลสุญญาปาเรียตเรีย โลกุมีโลกุมา โอเวดาเลตาสิคอสิญญา ตาโอเดคอที่คอโลดิสเตน เกลเนี่ยปะเต ดาลอยนตา เลเลละเมื่อเรดิซอปปะเตพรีไลเนพอ พรีไลเนพอ ดาลอย ลอนเกลแควเนเกลเจ้านุยล่ะ ก็ลับลอก ก็ละกาบะ เกลเลนึกเลสุญญาปานีอาโกเดตาปลอดนอตาแคดนอแต่ชุแมโกเดนอ เม ตาลออยู่ทอเคดนอ อันนี้โอเวดา สุญญาปานีนบาตโนดิตาเคดกลอเดตกาตกา มาจะเดนึกบาเลนบากว่า นบาแพโคนบาแควนั่นแน่ดาเนาะ แต่ก็มีก็จะว่าก็ไม่นะก็มีก็จะ อุทเวดาตเลดเปดาเดเซจจิบะ ตาชมิชโม ตาโปตาเต ตาพิตามา มาดิเลจาเลละก็เรกตุตุ โอเวเดตาลติลเชโอเวเดตานกโก โอเดตานกโก อะคือดอกแกปะกญเนี่ยปะบาโอเดตากอสุกอซาเนาะอะกอสุกอซา แล้วตากอสุกอซานี่ปะบากอ กอเล บากีบากโล กอ ตากอคะเนี่ยเกตาเล อะก็บาโอเดปะกอละกา ตาเชกตอไม่ได้ตูดีเดี๋ยวปะก็ กอสุกอซาคะเจ บานนอกอราเกกอรา เปบาเด บาลอเกตอตากอตาเคระ เลตาคือทอตาเอลอตาโตลอ ตาเดสิญานานาเปื่ออามีเลอาบลอ เลคือทอเลปกอสุกอซากอราเกบานี่ แต่ก็มีก็จะเนี่ยก็เลวดาแล้วก็ต่อ นะเลวดาก็ต่อก็ต่อ เสโพว่าโพแล้วก็สุลอ อากแม่ดาดาเวดาอากทอดาเวก็ยอก็ยอสุเลก็เนี่ยอบาสานี่ตเมตา ญอกกิบาลอปอตาสุตาซาเนาะ ปอตาดอตาลาแล้วปอ สุเลก็เนี่ยอบานี่ตเมตา ญอกกิบาเนาะก็เลดาเวก็ต่อก็ต่อตเมตาโมอซาตที่คอเดสุลอที่คอก็อบาญาที่คอ เอ อะดูทอนอแล ทือทอทอ ทือดูทอเมื่อละแม่เราเคล เตเซบะตาข้อนี้ เพื่อตาหูตาแก ปาตา เลตาเก ก็มีก็จากกันเลดเว เมื่อเวตาเชกต่อเลตา ตะคือตื้อตอตื้อตอตื้อ อันนี้ อันนี้เวดาสัวสะ เลตาเลดอเปรอ โกเวดา อ่าสู้ไม่ยานาจีเลเวดา รือรือรือสเบลเวดาปคือทอฮกกเลเบนี่ปตาอุตาโชปตาลอตาเกลปตามือตาคือลอชอเวลาเลโปก็จอเตปู เป่าเลก็จะจอปา อาตาอีตากว่าโอเลตาบูตาบา อาตา โกปูเนาะ อเดเปเก ปลาเล อา เนบาตามือตาคือ รักลาลีปเมชโมเลตา โอตาโชเดฮอกกเลยตอดอตอย ก็จะเตเนเกดอเวดเวกอดดกอเลปเมโทสกรอเดบลือลาตอปตาโอมือตาคือ ตาคือตาบะ ปะก็มาดิเลจะแลเลปเนบาตา มือตาคือใครเนี่ยปะก็กดต่อเลือกเกก็เตตุ ลอชอเวเลตาสิคอสิญา ตาบูตาบา ตามาบูตามาบา เลตาบูตาบาเลเฮดอีเชกว่าชวยปตามือตาคือตาคือตาบะ เลตาบาเกบาโกล บาลอบาเกล บาบาคือตอเลือกเกชโมกยะ มาพ่อ เลบาเกบาโกลเลือกเก เกก็ตือ สิญญามาโล มาโลตุเล ลอติลอเช ทีตาโตเนตาโตเนตุเลอลอติลอเช โตเนตาเลเรโตเนตาลบะ ตาพิตามามาเล อากอลอมาเลอบะมาเตเต มาตาเลเรมาตาเลอเกราตาดูตอทอตอตาเรตาบะ ตามาพิมาโล ตามาโลมาโดเนตาสิเกตาสิคอสิญญาก็ละกันเนบุบะมาโลดาแต่แต่เลปชีดีตื้อเลปปราบสิเนตามาโลเนบะมาโลทบ มอยาตามาโลเนตเมเดปเตมาโลดาเลโจวูเลบะเลเลโจตเมวะ ปะโอมุจิก็หาปะโตโนตาปะทีตาปะนาหูตา อาเกตามาโลมาโดเคเล ตามาโล ตาสิญญาสิคอวีลีนี่เดบุบะ พี่ตามาดาเลจะเลเลเก็บลือเก็บโหเลก็จาก็เลปะ ปะดอกก็ก็ดอก เฮเลปะคือดอเดโจญนี่อาเต คอลอวะเนาะ ว่าเล อภิตามาดา ลอดเก็บลือเก็บโพเดก็จ้าบ่ แต่เก็บลือเก็บโพเดปลาเลอโอเดปะคูปะคือบะ ปะแต่คือท่อฮอคุกเลเบนี่ คือท่อคอหลอกนะคือท่อคอหลอก หาก็เกตาเชกต่อเลคือท่อแต่โจใหญ่ ปราเกตาเชกต่อมุชิก็หาเลเวดาตนีตือซอตือเลอับลูอโพโต อาสุตทอสาตทอ อันนี้ตาหน้าตาคลีเนี่ยก็โตโนก็เปื่อเคยไปด่าด้านหน้าดอก นั่นจะแล้วนึกนึกจากกันนี่ว่าตาหน้าตาคลีลีนี่ อะไรเสดตุเลปาโอเลนคนคือดอกบลอเนาะแต่เลเดเลลอดอก อันนี้ว่าตาโนสุตานาซา อาบาคาเลนาเนนมา โอเวดาคือทอเบเบจมูแนนมาตาดกา อ่านึกนี่ว่าตาลอนาลอคลีดกาตมีดอก เดตาเกดาดิเนเจนมาตาเกเนบาบลอนตมีเนเนดกาบะ ปกแพราสมีเนาะแพราสมีแลคอ ดิซออัดเซคออากปอตาเลดา เลเวดาตือเลนึกจะตือเลน่ะนหมูนปานนพี่นพือน่ะนโพนลีนปืดอเวปาดอซีดอคอ เนมูน่ะเนมู เดี๋ยวปาเลมิมาดาเกดามาเอมอซอตามูตาจวย อาดนอตามูตาจวยเนาะอซีอ มูลีอมอทู เออชมงาก็จะดกาลอบันนมีบาคาเดกาคือ นี่บล็อกแกตาตาจุแกตาตาชาแกตาตาลนาล็อกตีลอนากาอีช่วยกว่าช่วยลอ มิมิซับกาดับลอ เนี่ย เลยนอสโปรดิ นอบาบา ติเลซับกาดับลอชูเดคลส สวีทีเดเกลบลอ ตาจุตาชาคือดับลอนากาอีช่วยกว่าช่วยดอปูเวโมปาพีพู อ่าดอปูดอเวลอนาล็อกลีปาดอเดดอลอญาดอซีดอคอดอ พอตาเออตาซอแล้วมาจงว่าก็ขึ้นในบาตกาเตเมดอดอซีฮากอซีฮากอคอฮากอมีฮากอสา เนอุดอ ซีดอคอญาโอเวดาเจอันนี้ตามาก็มีก็จะ เสลปะเกมาเสลปะเกโตเสลปะเก เออพี่เรามาลอแกชโมกยาดว่านึตาลอติลอเชตือวินะ บาลอตาหน้าตากลีคือตอนนี้โอเลปาพอข้าปาฮีข้าว นะตาก็มีก็จะบาบลอมีบาใจปะปรากยาตเนาะ เนี่ยปะบาปรากยาตเนาะปะบา อ่าชโมกยาวี คอมามาปะก็มาตาคอโพลนะมาตาคอโพลมาตาสิญญาณเปวี ก็มีก็จะประมาณในบาบลอเนี่ย อากระนะชะ เดี๋ยวปะปรากยาตบลอเนี่ยปรากยาตเสบะว่าแต่ปะก็มากยาบลอเจบลอเจ ตาเกบาบลอปะตปมาบุมา บาราปะบาตาเกบาราบะ เดเอชมุลกยาซาเดจุดปอนนี่มาบุมาบาราเบจะปอมาตาเก บานนอชมุเอมาตะคลูดากาตมีแค่လဲလဲနချမတာနေမာဘလကျဲဘလကျဲပကောစာဆုမတာကမီကကြနဘာ အာမာဖတ်ဘလကျဲဘလကျဲကရာထဝေတာကအာထဝေတာစေရာတကတိတာနီညာရေကတတု နမေစေရာတကတိအကလေဝဒါလာကေနတစေရာနခေါ်ပါ เดနတနေပါနခေါ်ပါတရေရာနခေါ်ပါ แต่ตาเล่นก็มาตามีเกมีเกจากเกจากเกปก็แล้วการกระทำตาพิตามาเนี่ย <coughs> นึกบ่ามาตบลอเจตบลอเจตคุตุตคุตุก็เลยไปละเขาก็พาสุภาษา นเมพาสุภาษาแล้วนึกมาตาก็มีก็จะเลิกเรนี่ อากเนเวดาคือเรเวดา สุญญาปาเนเดอก็เหลือดอกเปรละอากแก้ท่าก็ นะอากแก้ท่ามาอาก ตพิตามาเนี่ยคือ ลอติลอเชเวดา เนี่ยนเมพาสุภาษาเนี่ยมจะเลตาพิตามาก็มีก็จะนเมตพาสุภาษาเนี่ย เนตมาดีแค่ชโม สุสาไม่ได้ตื่นแล้ววันนี้ นตมาดีวันนี้ลอขอเลี้ยว แต่พิตามาบาบลอ แค่ในชโมนพาสุภาษาตื่นแล้วทบะนตมาดีนตาเลดอกเปรดออุทอพับพอ บุตรพับพอคลีนะมาซาดิน ตาลอคู่ลอคอตาลอทุลอกาตาเดเซดบะเลือดตกโคนี่ อาเกต ตาสิโกสิญา มาราก็กานี่อาเกเลือดเปรนยาที่คอที่คอที่คอนี่เตเซยบะ มาจากตาลอคู่ลอคอตาลอทุลอกาตาลกุมิลกุมาบาบลอบลออืมบาบลอบลอ เดชมัวเก ปา สระสมาดอคาดอ อาเกอโซซอวะ อาเมเลเปเนเปโอเดตา ชูสุก็สุชูซาชูอาเกวะปะสาเรียบาดอตเมเดเอมาลาโลกุมาบลอตบลอกิบลอเด เออ สุจาซาจาสุเบซาเบตมาเลบะตเมดิเน เนาะเฮเลกอสุกอซามา คือก็ลอเวดา ตาสิคอสิญาก็ละมีก็ละจาเนาะตาสิคอสิญาก็ละมีก็ละจานี่ เลปเดปตาอุตาโชมิชิกฮานี่ ก็มีเวลาเลตา สิคอสิญา ก็ก็เดอก็โอชิชูเวดาเดตาเรตาบะ ตาสิญาเดตาเรดีสอเตกินาก็มีก็จาเลือปูกุยเวดาดิเนนี่ ปลาเลสิญาตาเร ชา ตาสิญาโอ อาเมโตเดตา เรบะเนาะ ตาเรตากว่าปะก็ละสึกแกสุว่าละเร ปะก็ละคุณธรรมจริยธรรม โตบะ อาสาทอจิบะ ตาสิขอสิญญาตาคือตาชาเนี่ยก็บาเลวดาเดตา อาเร ตาบูตาบา เขาก็คลิป ปู ไม่ใช่ก็ให้นี่ ตามือตาคือโอเวลานี่ที่ไม่เท ตาสิญญาตาคือตาชาจ้าบะ อาก็บาโอชิชูเวดาเดตาเรเดตาสิขอสิญญากันเลเวดา ตาดูดอเซทอดอเซ ตามือตาคืออุดปลา เซเรนี่ ก็ไม่เวดาเลตา ฮอเซเดตาอาเรก็บาโอชิชูเวดาเนตาดูดอทอดอเซตาดูดอทอดอสุญญาปาอากมืออากเลดอเปรดอ ความรู้คู่คุณธรรม ตาสิญญาสิตาสิขอสิญญาตาเรตาบาอากเลสเกรเวดาเด ตาบุตาบา ตาเรตากว่า อันนี้เสือเต่ามือคือตาคือตาบาตูเล อาปดุกนาตาก็ละกาเล ดุกนาดาตาโซตาเซสถานีวิทยุกลือลอคูที่ เมื่อชาตินี้ใหญ่ก็ละกา ตับลือเนาะ